بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบ กับท่านผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการบริจาค นะครับ การบริจาคมีคุณค่ามีราคามีประโยชน์กับเราทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ นะครับไม่ใช่เฉพาะอาคิเราะห์อย่างเดียว รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมานะกอซอมาลุนมินซอดะกะตินกอต นะครับทรัพย์ จะไม่ลดหย่อนด้วยการซอดะกอฮ์เป็นเด็ดขาดเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาซอดะกอฮ์ เอออัลลอฮ์ตะอาลาให้เราซอดะกอฮ์เราก็ซอดะกอฮ์ออกไปแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะเติมเข้ามาใหม่เหมือนกับน้ำเนี่ยแหละครับพอน้ำในบ่อเวลาตักขึ้นมาไอ้ส่วนอื่นก็จะไหลมาแทนที่ เพราะฉะนั้น จงจงทำใจให้ได้ว่าเมื่อเราซอดะกอฮ์ออกไปแล้วเนี่ย นะครับมันจะเป็นประโยชน์กับเราและก็ไม่มีคำว่าจนมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ถ้าบริจาคสิ่งที่ดีที่ที่เรารักก็จะได้ผลบุญมากมาย อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าลันตะนาลุลบิรรฮัตตาตุมฟิกูมิมมาตุฮิบบูน นะครับท่านจะยังไม่ถึงความดีอันสุดยอดหรือสุดยอดแห่งความดีจนกว่าท่านจะได้บริจาค จากสิ่งที่ท่านรัก แน่นอนเลยเกินเงินทองเนี่ยเป็นคนที่เป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราได้มีโอกาสบริจาคออกไป แน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาก็จะส่งคืนกลับมาให้กับเราอย่างแน่นอน พูดกันง่ายๆว่าเวลาบริจาคออกไปได้หนึ่งร้อยคะแนนอัลลอฮฺจะส่งคืนมาให้เราเลยสิบคะแนนแล้วอีกเก้าสิบคะแนนเนี่ยเก็บไว้ในวันหน้าอาคิเราะห์ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านเรื่องบริจาคมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะใจของคนเราบางครั้งเราก็ ตระหนี่หรือว่าขี้เหนียวไม่อยากจะให้ใคร แต่ต้องคิดใหม่ว่าไอ้ที่เราให้ไปเนี่ยไม่ได้ให้ใครให้กับตัวของเราเอง เวลาคนยากจนคนขัดสนมาเด็กกำพร้ามี เราบริจาคให้เขาไปปุ๊บเนี่ย มันคือให้กับเรา เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจใหม่ว่าสิ่งที่เราได้ทำไปเนี่ยมันคือประโยชน์ให้กับเรา เพียงแต่ไปช่วยเหลือเขาบางส่วนเท่านั้นเองแต่ประโยชน์หลักๆที่ช่วยกับเรานะมันมากมาย เหมือนกับซอฮาบะห์นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้ส่งเสริมให้ซอฮาบะห์ทำการบริจาคนะเหมือนกับ ท่านได้ เข้าไปในกลุ่มของผู้หญิงซอฮาบียะห์และบอกว่าใครที่จะ บริจาคเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อ เพื่อ ศาสนาบ้างแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะเมตตาท่านเหล่าบรรดาซอฮาบะห์มีอะไรมีสร้อยมีข้อมือกำไลข้อมือก็เอามาบริจาคกัน นะครับสมัยซอฮาบะห์สมัยมุฮาญิรินอันซอร ที่มะดีนะห์ที่ชาวมักกะฮ์อพยพไปใหม่ บรรดาอันซอรก็บริจาคให้มีที่อยู่สิบไร่ให้มุฮาญิรินห้าไร่เลย มีภรรยาหลายคนหย่าภรรยาแล้วก็ให้ภรรยากับมุฮาญิรินอันนี้บริจาคกันเต็มที่ เพราะอะไรถึงขนาดนั้นเพราะว่าเขาเห็นท่านรอซูลรู้จักท่านรอซูลอีหม่านเขาล้นพ้นนะครับเขา คิดถึงโลกหน้าอาคิเราะห์ของเขาอย่างมากโดยที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย บอกไว้แล้วว่าสวรรค์ยันนะห์นั้นมันมีความสุขอย่างมากมาย นะครับแต่ที่สำคัญที่อยากจะให้คิดประการหนึ่งนั่นก็คือคุณไม่สามารถอยู่ในโลกนี้ตลอดไปได้ยังไงคุณก็ต้องตาย และเมื่อตายก็คือย้ายที่อยู่คุณเลือกที่จะไปอยู่ที่ไหน ที่ที่มันเป็นมันสบายหรือที่ที่มันลำบากกับเรา นะครับเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่เรายังเลือกโรงแรมห้าดาวมันจะได้อยู่สบาย ทำไมไม่ไปเลือกนอนกระต๊อบกลางนาก็เพราะเราต้องการความสบายแล้วโลกหน้าอาคิเราะห์ทำไมเราไม่ต้องการความสบายบ้างล่ะครับ ถ้าเราต้องการต้องบริจาคเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายนี้ก็ขอความจำเริญเกิดขึ้นกับพี่น้องทุกท่านนะครับได้ตั้งอกตั้งใจในการบริจาคนะครับเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์